สวัสดีครับผม ทุกวันนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ความแปรปรวนของสภาพอากาศ และภัยธรรมชาติที่รุนแรงจากภาวะโลกร้อน ได้เข้ามาคุกคามวิถีชีวิตของพวกเรามากขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นแรงกดดันไปทั่วโลก ซึ่งความตกลงปารีสได้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นานาประเทศได้เข้าร่วม เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และจัดการกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และไทยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกที่มีทั้งหมด 195 ประเทศ ซึ่งล่าสุดการประชุม COP26 การสมัชชาประเทศภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเมื่อปี 2564 ไทยได้ประกาศเป้าหมายการปล่อยก๊าซคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี พ.ศ. 2593 และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี พ.ศ. 2608 และจากเป้าหมายนี้ทำให้คาร์บอนเครดิตเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่จะมาบ่งชี้ปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่สามารถลดหรือกักเก็บได้จากกิจกรรมต่างๆของหน่วยงาน เพื่อนำมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันทำให้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งคลิปนี้เราจะมาพูดกันเรื่องคาร์บอนเครดิตครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคาร์บอนเครดิตให้ชัดๆกันครับ คาร์บอนเครดิต คือปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลดหรือกักเก็บได้จากการดำเนินโครงการลดก๊าซเรือนกระจก เช่น การปลูกป่า การเพิ่มพื้นที่สีเขียว การดักจับ และกักเก็บก๊าซคาร์บอน เป็นต้น คาร์บอนเครดิตมีหน่วยเป็นตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งก๊าซเรือนกระจกที่ถูกควบคุมภายใต้พิธีสารเกียวโต ซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศที่เชื่อมโยงกับอนุสัญญาประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งกำหนดให้ประเทศภาคีลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามเป้าหมาย มีทั้งหมด 7 ชนิด ได้แก่ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน ก๊าซไนตรัสออกไซด์ ก๊าซไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน ก๊าซเพอร์ฟลูออโรคาร์บอน ก๊าซซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ และก๊าซไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์ สำหรับประเทศที่มีการควบคุมการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หากองค์กรใดที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด สามารถนำก๊าซเรือนกระจกที่กักเก็บได้ไปขายเป็นเครดิตให้กับองค์กรอื่น ในขณะเดียวกัน หากองค์กรใดที่ต้องการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเกินปริมาณที่กำหนด ก็สามารถซื้อคาร์บอนเครดิตจากผู้ที่ขายคาร์บอนเครดิตได้ สำหรับตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตในไทยยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น ซึ่งเป็นตลาดภาคสมัครใจที่มีองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน กำกับดูแล เพื่อเตรียมความพร้อมในการพัฒนากฎการดำเนินงานและรูปแบบการซื้อขายสิทธิ์ การทดสอบระบบ และการให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรม ในช่วงที่ผ่านมาโครงการนำร่องนี้ได้ครอบคลุมอุตสาหกรรมที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูง เช่น อุตสาหกรรมเหล็ก โรงกลั่นน้ำมัน ปูนซีเมนต์ เยื่อและกระดาษ แก้ว และพลาสติก โดยราคาคาร์บอนเฉลี่ยต่อตันของไทย ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 34.34 บาทต่อตัน ซึ่งยังมีราคาถูกมากเมื่อเทียบกับตลาดคาร์บอนใหญ่ในยุโรป ซึ่งมีราคาสูงถึง 2,707 บาทต่อตัน ปัจจุบัน กรมสรรพสามิตกำลังศึกษาแนวทางในการจัดเก็บภาษีคาร์บอน และคาดว่าจะเริ่มเก็บภาษีคาร์บอนภายในปี 2566 นี้ ทำให้ราคาคาร์บอนในไทยมีแนวโน้มที่จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ คงพอรู้จักคาร์บอนเครดิตกันคร่าวๆไปแล้ว ท่านใดที่สนใจอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถกดคลิกได้ที่ description ของคลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับท่านใดที่สนใจฟังรายการครั้งถัดไป สามารถกด subscribe ได้ที่ M Report Channel วงในอุตสาหกรรม และพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ